สงสัยจะ6 ลิตรจริงๆแล้วครับสงสัยจะ6 ลิตรจริงๆแล้วครับ
หนูทดลอง Little Explorers
พี่นันครับแล้วปกติที่เขามาเรียนกว่าเขาจะทำเลลาเต้อาร์ตได้อย่างเงี้ยเขาทำกี่แก้วเหรอครับ
ก็เยอะอยู่ค่ะ บางคนใช้นม 5 ลิตรเลย 5 ลิตรนี่ก็คือเทกันแบบทั้งวันเลยครับ ถ้ามีการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอทำทุกวันก็จะเทได้ค่ะ
งั้นผมขอ6 ลิตรครับวันนี้งั้นผมขอ6 ลิตรครับวันนี้
ได้เลยครับ ไหวใช่ไหมครับ
ไหวครับ
โอเคครับ
ตะกี้นี้สกายได้ลองรู้ว่าลาเต้อาร์ตทำยังไงแล้วครับครั้งนี้สกายจะทำเองแล้วครับ
โอเคพอ จุ่มจับไปด้วย เห็นปะเขาก็จะหมุน นี่เราก็เช็ค ร้อนไหมร้อนไหม ร้อนแค่ไหนนะ
ก็แล้ว
ถ้ามือแตะไม่ได้นับ1 2 3ปิดเลย โอ้นมของสกายเนียนมาก เช็ควนวนเป็นวงกลม แรงหน่อย แรงหน่อย อย่างนั้นเลยลูก โอเคครับ
เพื่อนๆครับเอาใจช่วยสกายด้วยนะครับเผื่อเลอะเผื่อเลอะ
เทเส้นเล็กๆ เส้นเล็กๆก่อน วนไปลูก วนไป วน วนไปอีก เกือบเต็มเลยลูก ลงต่ำตรงนี้ กดหน้าต่ำลงไปลูก ต่ำอีก ยก
อันนี้แก้วแรกของสกายไม่ประสบความสำเร็จครับสงสัยจะ6 ลิตรจริงๆแล้วครับสงสัยจะ6 ลิตรจริงๆแล้วครับ
ได้เลยครับ <laughs> เอาใหม่ไม่เป็นไร ศิลปะบนฟองนมเลอะได้ไม่เป็นไรลูก
รอบที่แล้วผิดไปนิดหน่อยครับรอบนี้สกายทำได้แน่นอนครับ
เดินดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้า เก่งมาก พอแล้ว ไม่ต้องย้อนกลับมา ไม่ต้องย้อนกลับมา <laughs> เป็นก้อนกลม สกายดันไปข้างหน้าอย่างเดียว แล้วมันก็จะเป็นรูปหัวใจเลย
รอบนี้อาจจะไม่เป็นหัวใจแต่ก็ไม่ล้นแล้วนะครับ
สมมติถ้าแบบเราทำมาแล้วแล้วมันไม่สวย สกายอยากจะแบบเสิร์ฟเครื่องดื่มสวย
มันแก้ได้ด้วยเหรอครับ
ๆ ก็ถ้าเรามีฟองนมที่เหลือค่ะ ก็ยังสามารถแบบแก้ได้เล็กน้อย โอเค นะครับ วนเป็นก้นหอยไป อย่างน้อยก็ให้มีลายนิดนึง ถ้าน้องสกายได้รับการฝึกฝนบ่อยๆ พี่แนนเชื่อว่าน้องสกายจะไปได้ไกลกว่านี้แน่ๆเลย
ผมแอบไปทำโกโก้ของตัวเองมาแก้วหนึ่งครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยากกินโกโก้ของตัวเองแล้วครับ
โอ้ล่ะครับ ลองชิมได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยครับ